สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ 1.21 นะครับ ในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับเรามาวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและหาคำตอบกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ครับ โจทย์บอกว่าในเดือนมกราคมร้านขายต้นไม้ขายดินได้ 35,650 ถุง ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ขายได้น้อยกว่าเดือนมกราคมอยู่ 1,237 ถุง คำถามนะครับคือเดือนกุมภาพันธ์ขายดินได้กี่ถุง เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับว่าโจทย์ถามหาอะไรโจทย์บอกอะไรแล้วเราจะคิดหาคำตอบได้อย่างไรนะครับข้อที่ 1 โจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่าเดือนใช่ไหมครับ เดือนกุมภาพันธ์ขายดินได้กี่ถุงใช่ไหมครับเราก็ตอบลงไปว่า เดือน กุมภาพันธ์ นะครับ ขาย ดิน ได้ กี่ ถุง เรารู้ว่าโจทย์ถามอะไรแล้วทีนี้เรามาดูว่าโจทย์บอกอะไรบ้างนะครับ โจทย์บอกว่า เดือน มกราคมใช่ไหมครับ ร้านขายดินได้เท่าไหร่ครับ ขาย ดินได้ 35,650 ถุงนี่คือสิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรอีกครับ โจทย์บอกว่าเดือน กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ขายได้น้อยกว่า ใช่ไหมครับ ขาย ดิน ได้ น้อยกว่า เดือน มกราคม อยู่เท่าไหร่ครับ 1,237 ถุง นี่คือ สิ่งที่โจทย์บอกนะครับ ทีนี้เราจะคิดหาคำตอบได้อย่างไร ในการคิดหาคำตอบเราก็ต้องเปรียบเทียบใช่ไหมครับ เปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรครับเปรียบเทียบจำนวน การขายดินของเดือนมกรากับเดือนกุมภาเปรียบเทียบจำนวน การ ขายดินนะครับ ของ เดือน มกราคม กับ เดือนกุมภาพันธ์ ใช่ไหมครับเราต้องเปรียบเทียบ กุมภาพันธ์ นะครับ แล้วยังไงครับเราพบว่า เดือนกุมภาพันธ์แน่นอนขายได้น้อยกว่าเดือนมกราคมอยู่เท่าไหร่ครับพบว่า เดือน กุมภาพันธ์ ขาย ได้น้อย กว่า เดือน มกราคมนะครับเท่าไหร่ครับ 1,237 ถุงลืมใส่คอมมานะครับ ทีนี้ เราก็คิดหาคำตอบอย่างไรต่อครับจำนวนวิธีคิดก็คือจำนวน การขายดินในเดือนมกราใช่ไหมครับเราต้องเอา จำนวน การขายดิน ในเดือน มกราคม ลบจำนวนที่ขายได้น้อยกว่าใช่ไหมครับ ลบ จำนวน ที่ขาย ได้ น้อยกว่าเราก็จะรู้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์ขายได้เท่าไหร่นะครับทีนี้จากการคิดวิเคราะห์โจทย์ของเราเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ก็จะได้ อยู่ด้วยกัน2แบบก็คือ 35,650 นะครับ ลบด้วย 1,237 นะ เท่ากับใช่ไหมครับ หรือ อีก ประโยคสัญลักษณ์หนึ่งเราก็สามารถเขียนได้เป็น 35,650 ลบด้วยเดือนกุมภาพันธ์ที่ยังไม่รู้แล้วให้ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,237 นี่ครับประโยคสัญลักษณ์เราเขียนได้2แบบนะครับทีนี้เดือนกุมภาพันธ์ขายดินได้กี่ถุง เราก็เอา 35,650 นะครับ ลบด้วย 1,237 นะครับ เท่ากับเท่าไหร่เราก็ลองตั้งลบดูนะครับ เดี๋ยวครูพาลบครับ ขอใช้สีแดงเป็นการทดนะครับ 35650 ใช่ไหมครับ 35,650 ลบด้วย 1,237 เราต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะครับ 0 ลบ 7 ได้ไหม ลบไม่ได้ ไปยืม 5 5 เลยเหลืออยู่ 4 อันนี้ก็กลายเป็น 10 10 ลบ 7 เหลือ 3 นะครับ 4 ลบ 3 เหลือ 1 6 ลบ 2 เหลือ 4 5 ลบ 1 เหลือ 4 3 ไม่มีตัวลบดึงลงมา ก็ได้เท่ากับ 34,413 นะครับ 34,000 เท่าไหร่นะครับ 34,413 นั่นเองนะครับ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ขายดินได้ เดือน กุมภาพันธ์นะครับ ขาย ดินได้ 34,413 ถุงนะครับ ใช่ไหมครับ เขาถามว่าได้กี่ถุง ไม่ใช่ถามว่าได้กี่บาทนะครับ เราก็ตอบเป็นจำนวน ถุงนะครับ ทีนี้ข้อที่ 6จะตรวจสอบว่า 34,413 เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไร เราก็ตรวจสอบ ถ้าเดือน กุมภาพันธ์นะครับ กุมภาพันธ์ ขาย ดินได้ 34,413 ถุง เราก็ตรวจสอบว่าจะได้ เราก็เอา 30,000 ของ 35,650 ก็คือยอดขายดินในเดือน มกราคมใช่ไหมครับ ลบด้วยยอดขายในเดือน กุมภาพันธ์ที่เราหาได้นะครับ ให้มี ผลลัพธ์หรือผลต่างเท่ากับ 1,237 ก็คือถูกนะครับ นักเรียนก็ลองลบดู ถ้าได้ตามนี้ก็คือถูกนะครับ ดังนั้น ได้ตามนี้ปุ๊บ อุ้มลบแล้วได้ตามนี้นะครับ คำตอบที่ว่า 1,413 ที่ขายดินได้ในเดือน กุมภาพันธ์ เป็น คำ ตอบ เป็นคำตอบ ที่ถูกต้องนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เรียบร้อยนะครับในข้อที่1ผมขอลบ ที่เป็นทดออก ทีนี้เรามาลุยต่อกันเลยในข้อที่2นะครับ ในข้อที่2โจทย์บอกว่ายังไง โจทย์บอกว่ากรุงเทพมหานครนะครับมีพื้นที่ 1,569 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับทีนี้กรุงเทพมหานครมีพื้นที่น้อยกว่าใช่ไหมครับน้อยกว่าจังหวัดนครราชสีมาอยู่เท่าไหร่ครับ 18,950 ไป25 ตารางกิโลเมตรนะครับ พื้นที่กรุงเทพเนี่ยน้อยกว่านครราชสีมาอยู่ 18,925 ตารางกิโลเมตรคำถามก็คือจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่มากเท่าไหร่นะครับมีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตรแน่นอนครับจังหวัดนครราชสีมาต้องมีพื้นที่เป็นครับ มากกว่าอยู่แล้วนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์โจทย์กันนะครับโจทย์ถามหาอะไร เราก็ตอบได้เลยว่าโจทย์ถามว่า จังหวัด นครราชสีมานะครับ มีพื้นที่ กี่ตาราง กิโลเมตรนี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม นะครับ ต่อไปข้อที่2โจทย์บอกอะไรบ้างแน่นอนครับโจทย์บอกพื้นที่ใช่ไหมครับโจทย์บอกพื้นที่ของกรุงเทพนะครับ มหานคร มี พื้นที่เท่าไหร่ครับ 1,569 ตารางกิโลเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์ บอกนะครับนอกจากบอกว่ากรุงเทพมีพื้นที่เท่าไหร่โจทย์ยังบอกอีกว่า กรุงเทพ มหานครใช่ไหมครับ มี พื้นที่เป็นครับ น้อยกว่า นครราชสีมา นคร ราชสีมาลืมคำว่าจังหวัดไม่เป็นไร กรุงเทพมหานครมีพื้นที่น้อยกว่านครราชสีมาอยู่เท่าไหร่ครับ 18,925 ใช่ไหมครับ ตาราง กิโลเมตร นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกมา 2 ประเด็น ทีนี้เรามีวิธีการหาคำตอบได้อย่างไรก็คือเราต้องเปรียบเทียบใช่ไหมครับ เปรียบเทียบ จำนวนพื้นที่ ของ กรุงเทพนะครับ กรุงเทพครูเขียนย่อนะ กรุงเทพ และ นคร ราชสีมา เราต้องเปรียบเทียบพื้นที่ของกรุงเทพของกับและจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับ พอเราเปรียบเทียบเราจะพบว่าตามที่โจทย์บอกนะครับ พบว่ากรุงเทพ เวลานักเรียนเขียนเต็มก็ได้นะครูขอเขียนย่อกรุงเทพมหานคร มี พื้นที่ น้อยกว่า นคร ราชสีมาอยู่เท่าไหร่ครับ 18,000 ใช่ไหมครับ925ตารางกิโลเมตร ต่อไปก็คือพื้นที่มหานครบวกกับพื้นที่ ที่กรุงเทพน้อยกว่านครราชสีมาก็จะได้เท่ากับพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาใช่ไหมครับเราก็เอา พื้นที่กรุงเทพ กรุงเทพมหานคร อันนี้คือสัญลักษณ์ว่า เขาเรียกว่าอะไรพยานน้อยพยานใหญ่ใช่ไหม คือยังเหลืออีกนะครับผมไม่เขียนเต็มนะ พื้นที่กรุงเทพบวกกับ พื้นที่ ที่กรุงเทพ น้อยกว่านครราชสีมา น้อยกว่า นคร ราชสีมา ก็จะเท่ากับ ก็จะได้เท่ากับอะไรครับ ก็จะเท่ากับพื้นที่ของนครราชสีมาที่โจทย์ถามหาใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับ พื้นที่ ของจังหวัด นครราชสีมานะครับ ทีนี้เราวิเคราะห์โจทย์แล้วรู้ว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์บอกอะไรและคิดหาคำตอบได้อย่างไรเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับ ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะมีอยู่ด้วยกัน3ประโยคหรือ3แบบนะครับ ก็คือเอา 1,569 นะครับ บวกกับ 18,925 ก็จะได้เท่ากับ พื้นที่ของนครราชสีมานะครับ หรือแบบที่2นะครับ เอาพื้นที่นครราชสีมาก็คือที่ยังไม่รู้นะครับ ลบด้วยส่วนต่างก็คือ 18,925 นะครับ ลบด้วย ไม่ใช่เท่ากับ เท่าไหร่ครับ 1,569 นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ ลบ 1,569 ได้ทั้ง3แบบนะครับ ให้มันได้เท่ากับ 18,925 นะครับ ทีนี้ข้อที่ 5 จังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่เท่าไหร่ เราก็เอาอะไรครับ เอา 1,569 นะครับ บวกกับ 18,925 นะครับ ก็จะได้เท่ากับนักเรียนบวกเองนะครับ คูณบวกแล้วได้เท่ากับ 20,000 เท่าไหร่ครับ 24,094 494 นะครับ ตารางกิโลเมตรนะครับ นี่คือพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมา ทีนี้จะตรวจสอบได้ว่า 2494 เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไรนะครับ ก็คือ ถ้ากรุงเทพมหานครมีพื้นที่น้อยกว่านครราชสีมา ถ้ากรุงเทพ มหานครนะครับ มี พื้นที่ น้อยกว่า นครราชสีมา อยู่ 18,925 นะครับ ตาราง กิโลเมตรนะครับ ก็จะได้ ก็คือ 2494 นะครับ ลบด้วย 18,925 นะครับ เท่ากับ 1,569 ถ้าได้แบบนี้ก็ดังนั้นนะครับ 2494 เดี๋ยวกูลบก่อน 2494 นะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ตอบ ที่ถูก ต้องนะครับ เรียบร้อยทีนี้เรามาต่อกันในข้อสุดท้ายนะครับ โจทย์บอกว่าไงครับข้อที่ 3 สมชายมีเงิน 1 ล้านบาท สมชายมีเงินน้อยกว่าสุชาติ 500,000 บาท สุชาติมีเงินกี่บาท โจทย์ถามหาอะไรครับ โจทย์ถามหาว่า สุ ชาติ มีเงิน กี่บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมครับแล้วโจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่า สมชาย มีเงิน 1 ล้านบาท แล้วโจทย์บอกอะไรอีก โจทย์บอกว่า สมชาย มีเงิน น้อย กว่า สุชาติ 5เท่าไหร่ครับ 500,000 บาท คิดหาคำตอบได้อย่างไร เราก็เปรียบเทียบจำนวนเงินของสุชาติและสมชายใช่ไหมครับ เปรียบเทียบ จำนวน เงิน ของ สมชาย และ เงิน ของ สุชาติเปรียบเทียบเงินของสมชายและเงินของสุชาติเราก็จะพบ ว่านะครับสมชายมีเงินน้อยกว่าสุชาติอยู่ เท่าไหร่ครับ 500,000 บาท สมชาย มีเงิน น้อยกว่า สุชาติ 500,000 บาท นะครับ เราก็นำเงินของสมชายบวกกับเงินของสุชาติ ใช่ไหมครับนำเงินของสมชายบวกกับเงิน ที่สมชายมีเงินน้อยกว่าสุชาตินะครับ นำเงิน ของสมชาย สมชาติหรือสมชาย เปลี่ยนชื่อให้เขาซะละ สมชายใช่ไหมนำเงินของสมชาย บวกเงินที่สมชาย บวกเงินที่สมชายน้อยกว่าสุชาติใช่ไหมครับบวก เงิน ที่สมชาย น้อยกว่า สุชาตินะครับก็คือเท่าไหร่ครับ 500,000 บาท 500,000 บาท ก็จะเท่ากับจำนวนเงินของสมชาย ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเท่ากับจำนวนเงินของสุชาติใช่ไหมครับหรือสมชายโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาว่าสุชาติมีเงินกี่บาทสมชายเรารู้แล้วนะครับเราก็เปรียบเทียบจำนวนเงินระหว่างสมชายกับสุชาติเราก็จะพบว่าสมชายมีเงินเป็นไงครับ น้อยกว่าสุชาติใช่ไหมครับก็คือน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ครับ 500,000 บาทคำถามคือสุชาติมีเงินกี่บาท เราก็จะ อะไรครับจะเท่ากับจำนวนเงินของ สุชาติใช่ไหมครับนำเงินของสมชายบวกกับ เงินที่สมชาย มีน้อยกว่าสุชาตินะครับก็จะเท่ากับจำนวนเงิน ที่สุชาติมีนะครับ จะเท่ากับ จำนวนเงิน ของ สุชาตินะครับ นี่คือการคิดหาคำตอบของเรา เราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้1 ล้านใช่ไหมครับชื่อ เลขศูนย์เกินไหมเนี่ยเกินจริงๆด้วยเกินไป1ตัว1 ล้าน บวกกับ 500,000เท่ากับ พืบเนี่ยหรือนะครับ หรือเราจะเอา ขึ้นก่อน ลบด้วย 500,000 ใช่ไหมครับ ลบด้วย 500,000 ให้ได้ผลลัพธ์เป็น 1 ล้าน นะครับ มีได้2แบบนะครับประโยคสัญลักษณ์คำถามสุชาติมีเงินกี่บาทเราก็เอา1 ล้าน บวกกับ 500,000 ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,500,000 ได้เท่ากับ 1,500,000 บาท สุชาติมีเงิน 1,500,000 บาทนะครับ เราจะตรวจสอบว่า 1,500,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้องได้อย่างไร ก็ ถ้า สมชาย มีเงิน น้อย กว่า สุชาตินะครับถ้าสมชายมีเงินน้อยกว่าสุชาติ 500,000 บาท จะได้ เราก็จะได้เป็น 1,500,000 ที่เรา บวกว่าเงินของบอกว่าเงินของสุชาติมี 1,500,000 ลบด้วย 500,000 ชึบ ได้เท่ากับ1 ล้าน ใช่ไหมครับ ได้เท่ากับ1 ล้าน บาท ก็แสดงว่าดังนั้น 1,500,000 นะครับลายมืออาจจะไม่สวยนะ <laughs> เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เป็นคำตอบ ที่ ถูก ต้องนะครับ เรียบร้อยนะครับแบบฝึกหัดที่ 1.21 ของนักเรียนชั้นป.4 ยังไงครูก็ฝากติดตามแบบฝึกหัดต่อไปด้วยนะครับ 1.22 นะครับสวัสดีครับ